มันจะเป็นลักษณะ USB แบบนี้นะครับ รหัสที่ใช้เชื่อมต่อของ dongle easybox ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นรหัสนี้ เชื่อมต่อสำเร็จกลับไปยังแอปพลิเคชัน สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจดีพร้อมทุกท่านนะครับ ก็ตามชื่อปกคลิป ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัว dongle Wi-Fi แอปพลิเคชันของเจ้าตัวกล่อง easybox นะครับ หลังจากที่เคยลงคลิปกันไปแล้วนะครับ วิธีการโหลดแอปใน iOS นะครับใน Play Store มาไว้ในโทรศัพท์ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ dongle เข้ากับระบบแอปพลิเคชันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สินค้ากันเลย ตอนเราซื้อสินค้าไปนะครับ เราจะได้เป็นตัว dongle แบบนี้นะครับ ที่ไว้ใช้งานระบบแอปพลิเคชันนะครับ พอเราติดตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยครับ อย่างในเคสนี้เราเดินสาย test ทุกอย่างนะครับ เดินสาย AC เข้า DC Solar Cell เข้า แล้วก็เอา AC ขาออกไปขับปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเสียบ dongle เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ มันจะเป็นลักษณะ USB แบบนี้นะครับ เหมือน dongle ปกติทั่วไป พอเราเสียบไปแล้วไฟจาก easybox นะครับ จะจ่ายเข้ามาที่ dongle ตัวนี้ สังเกตจะมีการไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการเชื่อม dongle ตัวนี้เกาะ Wi-Fi router ในพื้นที่ก่อนนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ หลังจากเราเสียบ dongle เข้าไปที่ easybox แล้วนะครับ เราก็เตรียมโทรศัพท์ที่เราลงแอปพลิเคชัน easybox ไว้ให้พร้อมนะครับ มาเริ่มทำตามกันเลยนะครับ ผมจะ insert ภาพขึ้นไปด้วย ให้พี่ๆดูไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัว dongle เสียบไปที่ easybox แล้วเราต้องทำการเชื่อม dongle นี้ให้เกาะกับ Wi-Fi router ในพื้นที่ก่อนอย่างบ้านใครมี Wi-Fi อยู่แล้ว เราก็ให้มันไปเกาะ Wi-Fi ในพื้นที่ แต่ถ้าที่ไหนไม่มี Wi-Fi เลย เราต้องทำระบบ Hotspot เหมือนซิมการ์ดเสียบเพื่อกระจาย Wi-Fi มาให้ dongle ตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่หน้า Wi-Fi นะครับ ดูตามโทรศัพท์ผมไปเลยนะครับผม เราเปิด Wi-Fi ขึ้นมา มันจะมีรหัสนะครับ Wi-Fi ที่ dongle ตัวนี้ปล่อยออกมา จะเขียนว่า HD-DB มองไว้เลยว่าตัวนี้คือ Wi-Fi ของ easybox นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ รหัสที่ใช้เชื่อมต่อของ dongle easybox ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นรหัสนี้1 2 3 4 5 6 7 8 ก็คือ1ถึง8รหัสในการ login เข้าเชื่อม dongle นะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่หน้าเบราว์เซอร์ ให้พิมพ์ IP address ตามนี้นะครับ 192.168.4.1 แล้วมันก็จะมาเข้าที่หน้า Wi-Fi เราทำการกดสแกน Wi-Fi ตรงมุมขวาบนครับ มันจะหา Wi-Fi router ในพื้นที่นะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์ก็จะเกาะเราเตอร์ดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วเราก็ใส่รหัส password ที่เราเตอร์เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อสำเร็จกลับไปยังแอปพลิเคชันอันนี้เป็นขั้นตอนแรกทำการเชื่อม dongle เข้ากับ Wi-Fi ในเราเตอร์ในพื้นที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่แอป easybox นะครับที่เราโหลดไว้ นะครับ แน่ มันจะเข้ามาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน easybox นะครับ อย่าลืมออกจาก Wi-Fi ด้วย เพราะตอนนี้เราเชื่อม Wi-Fi ตัว dongle ไว้เรากดออกด้วย ให้มันเชื่อมระบบคลาวด์ปกตินะครับ ทำไปพร้อมกันเลย อันนี้ผมจะเป็นคลิป long take เลยนะครับ เข้ามาที่คลิป เข้ามาที่แอป easybox หลังจากนั้นเรากดบวกนะครับ ให้เพิ่มอุปกรณ์จะเพิ่มโดยใช้หมายเลข serial number ที่เขียนอยู่ตรง dongle ก็ได้ หรือเราจะกดสแกน QR code แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็สแกน บาร์โค้ดอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะบอกเพิ่มอุปกรณ์หมายเลขนี้ใช่ไหมนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อต่างๆนะครับแอปพลิเคชัน พอดีกล่อง dongle ตัวนี้เชื่อมกับแอปของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่สามารถเชื่อมหลาย ๆ เครื่องพร้อมกันได้ จะได้แค่เครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการคร่าวๆในการเชื่อมนะครับ นี่นะครับ หากเราดูที่กล่องนะครับ ก็จะโชว์การแสดงผลต่างๆ ตอนนี้นะครับ ดึงไฟ DC โซลาร์เซลล์อยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับ กินกระแสโซล่าอยู่ที่ 4.6 แอมป์นะครับ แรงดันจากแผงมา 330 โวลต์นะครับ แล้วไปดูข้อมูลฝั่ง AC ไฟบ้านกันนะครับ AC ไฟบ้านนะครับ กินไฟบ้านแค่ 10 กว่าวัตต์เองนะครับ แรงดันจากไฟบ้าน 218 โวลต์นะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่โชว์ตรงหน้าจอนี้ มันก็จะโชว์ข้อมูลในแอปพลิเคชันแบบนี้เหมือนกันนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ insert ภาพให้เห็นชัดๆด้วย มันก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าปั๊มตอนนี้กินพลังงานอยู่ 1,460 วัตต์ ดึงโซลาร์เซลล์มา 1,500 วัตต์นะครับ ไม่มีการดึงไฟหลวงเข้ามาเลยนะครับ เป็นระบบไฮบริดโซลาร์อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับ ดูข้อมูลการผลิตไฟได้ดูกราฟได้นะครับ สีเขียวคือดึงพลังงานโซลาร์เซลล์ สีส้มนะครับ ดึงไฟฟ้ามาใช้ ส่วนสี ฟ้าคือโหลดใช้งานนะครับ ซึ่งตอนนี้โซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดได้เต็มๆ สบายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องย้อนเสาส่งการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดโซลาร์อินเวอร์เตอร์นั่นเอง ในแอปพลิเคชันนี้สามารถเซตค่าได้หลายอย่างเลยนะครับ พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ เราสามารถดูข้อมูลที่เรากดดูเมื่อตะกี้ในหน้าจอดูในนี้ได้หมดเลย แรงดันจากแผงมา 340 กระแสโซล่ากิน 3.98 แอมป์ ดึงพลังงานโซล่า 1,490 วัตต์นะครับ โชว์ข้อมูล AC ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น แรงดันกระแสและวัตต์ที่กินอยู่ณขณะนี้นะครับที่พี่ลองไปเล่นทำตามได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อ dongle เข้า Wi-Fi เราเตอร์ในพื้นที่ และล็อกอินแอปพลิเคชัน easybox ให้ใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเจ้าตัวกล่อง easybox ตัวนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่าง หรือติดต่อ Contact Admin ได้หมดทุกช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ